ธรรมชาติเลยตอนเด็กๆนะ
โอ้เจ้าปู่ตาค่ะ
ขออนุญาตปูตา
ลูกหลานมากราบไหว้บูชาปู่ตาค่ะ อ๋อใน2529
ไม่ก็สร้างใหม่มั้งสร้างใหม่
อ่าฮะ ขอถ่ายรูปปู่ตานะคะ อันนี้เป็น ปู่ตาว่าด้วยเรื่องของคนพูด
ชลประทาน
คนชนคนประธานดูแลน้ำนะ
ดูแล น้ำชลประทาน ความอุดมสมบูรณ์
อ๋อ
ที่ว่า2029นั้นหมายถึงคนที่สร้าง
แล้วทำไมถึงยังเป็นรูปเป็นเหมือนพ่อมเหสักอยู่เลยเป็นเหมือนลักษณะถือดาบมเหสักนะนี่
คือดาบ ไม่แน่ใจก็จะสร้างใหม่หรือเปล่า
องค์เดียวกันแต่ว่าเป็น องค์นั่นแหละแต่ว่าเป็นองค์เหมือนองค์
เป็น องค์พระเหมือนพระใช่ไหม
ใช่องค์มเหสักเลย ค่ะ
ไม่ว่าต้องถามคนสร้างอยู่เพราะว่าต้องถามคนเฒ่าคนแก่
อืม
เดี๋ยวจะ
อาจ
ขอข้อมูลตัวนี้
จะย่อมาแล้วก็อาจจะขอข้อมูลเพิ่มเติมว่าทำไมที่นี่ถึงได้สร้างเหมือนปู่มเหสักเนาะแต่
ใช่ เพราะว่าแต่ก่อนมันปกติจะมีแต่ละที่นะอาจจะสร้างแต่ว่าเหมือนกันไม่ก็จะมีของประจำเลยนะ
อ่าอ่า
จะเป็นรูปทรงแบบไหนนั้นรูปปั้นยังไงเรายังไม่ทราบจำไม่ได้ตัวนี้
อันนี้เขาจะศาลนี้คือตามชุมชนเขาจะมีความเชื่ออย่างไรคะอาจารย์จากผลการศึกษาของท่านเนี่ย
คือตรงนี้ดูแลน้ำแล้วก็ส่วนหนึ่ง ถ้าเป็นสมัยก่อนคนมาอาบน้ำก็ต้องเจอมันต้องมีสารเจอสารใช่ไหม
อืม
แล้วก็การดูแลเพราะว่าที่ผ่านมาที่ตอนเด็กๆนะจะมีเด็กจมน้ำเคยเห็นกับตาเลยว่า ตอนเรียนเขาพากันมาดูว่ามีคนจมน้ำก็มาเห็น เขา กำลังงมหามันสมัยนั้นนะงมหา
อ่าอ่าอ่า
ตามคนก็ยืนเต็มนี่ตามนี้แหละยืนนักเรียนก็ยืนดูสักพักมันก็อุ้มมาก็
อ่าฮะ
มันนานเป็นชั่วโมงเลยนะกว่าจะเจอมันก็เสียชีวิตแล้วล่ะ เลยความเชื่อว่าการเล่นหรืออะไรก็ลงน้ำถ้าเราไม่เคารพบูชาที่นี่ ไม่ขออนุญาตเลยบูชาที่นี่ต้องขออนุญาต ได้ดูแลคุ้มครองแต่ถ้าบางคนทำไม่ดีอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีอันเป็นไปทำนองนี้
อ่าก็เลยถึงได้มีการสร้างศาลนี้ขึ้นมาก็เลยว่าศาลนี้จะเป็นศาลเพรียมเหรอคะ
ครับ ศาลจุถ้าภาษาไทยก็จุเตรียมเนาะอย่าจุเตรียมนั่น
ยะจุเพรียมอ๋อยะจุเพรียม
เตรียม อย่า จุเตรียมโดยทั่วไปก็เรียกเหมือนกันหมดอย่าจุเตรียมแต่สถานที่ไหนแค่นั้นเองอย่าจุเตรียมสมมุติว่ามีบานกระโพอย่าจุเตรียมโซโกมันจะมีอยู่ตรงนี้
อืม อ่าฮะ อ๋อยะจุเพรียม
บ้านบางกระโพนี่ก็อยู่ ตรงนี้แหละทางเข้าแป๊บๆเนี่ยก็เจอละ
อืมอืมอืมเขาก็มีศาลของเขาเหมือนกัน
ทุกหมู่บ้านต้องมี
เขาจะมีเหมือนกับลักษณะปู่ตานั่นแหละเนาะ
ปู่ตานั่นแหละ
ปู่ตานั่นแหละปู่ตาบ้านเราแต่ละชุมชนเขาจะมีปู่ตรงปู่ตาของเขาทุกที่ที่สำคัญ
ใช่ ทุกที่ ทุกที่ทุกตาก็เตรียมก็เป็นนำรับทราบ
แล้วก็เลยตรงนี้ก็เลยเป็นการมาสร้าง รูปเคารพขึ้นมานะครับ เพราะว่ามีเหตุการณ์ขึ้นมาแต่ก่อน ทีเนี้ยบ้านแตลเนี่ย เขาจะเป็นชุมชนโบราณที่ว่าจะมีความเชื่อว่าศาลปู่ตา ยะจุยเปรียมเนี่ย เป็นผู้ที่ดูแลในเรื่องของน้ำ
ครับ
น้ำท่านะคะ แล้วก็ความปลอดภัยของเด็กที่จะมาเล่นน้ำในบ่อน้ำแห่งนี้ ซึ่งเคยมีเหตุการณ์ก็คือเด็กจมน้ำนะคะไป แล้วก็ฉะนั้นเวลามาเล่นน้ำที่นี่ก็คือจะต้องมาขออนุญาตที่นี่
ที่นี่ก็ถ้าพูดถึงตั้งแต่นี้มาก็จมน้ำหลายคนนะตั้งแต่
อ๋อ มันต้องมีเหตุการณ์ของมันแหละเนาะ
มันไม่ธรรมดาส่วนหนึ่งก็และอีกอย่างหนึ่งความเชื่อก็ว่า คือที่นี่สมัยก่อนก็ต้องเอาน้ำที่นี่มาหาบ คือมันไม่มีรถไม่มีอะไรต้องมาหาบ อยู่ไกลไหนต้องมาหาบเอาหาบที่นี่ และน้ำจะอยู่ ถ้าเป็นช่วงสงกรานต์เมษาสมัยก่อนก็เหลือออกนิดหนึ่งนะ แต่แถวนี้จะลึกมาก คือลึกจากตรงนี้ แล้วข้างนู้นมันค่อยๆลาดขึ้นไป เพราะว่าเขาเรียกว่าดินมันก็ต้องไหลจากตามหมู่บ้านเข้ามาเรื่อยๆ มันก็เป็นสโลปมา แล้ววัวควายตอนเด็กๆก็เอาควายมาลง มาเล่นแถวนี้ แล้วก็งมหาหอยเหมือนกัน ของพวกเนี้ยเป็นของเด็กๆสมัยก่อน
จุงกะเด้อ
เราไปถ่ายรูปด้วยนะ
จ้า ก่อนเจ้าบันทึกภาพด้วย แล้วก็สิ่งไอติคีนหนังสกหนังสือ อันเกิดความสำเร็จ ก่อนเจ้าขออนุญาตเด้อ คุณนุคุณแม่เอ้ย สาธุ จุงกะ จุงกะ
ขอขมาเด้อ ขออภัยนะ
จ้า กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมเด้อ ก่อนอันเจ้าเดินทางปลอดภัย จ้า โอเค เราจะไปกันต่อนะคะ ท่านผู้ชมขา
ศาลปู่ตาบ้านแตลน้อย